ค่ะ คลิปนี้นะคะ ผู้พามาชมนะคะ แม็กพร้อมยางเป็นตัวยางนะคะ ยางคือ BLACKHAWK นะคะ รุ่น เอช เอช หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ยางสำหรับยางตัวนี้เป็นยางรถเก๋งนะคะ หนึ่งเก้าห้าสิบสิบห้า ส่วนตัวแม็กนะคะ เป็นแม็ก SPOON นะคะ แม็ก SPOON ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ดจุดศูนย์ สี่รูร้อยนะคะ สี่รูร้อย ออฟ สามสิบ สีดำด้านค่ะ งาน KAYS นะคะ อ่า ตัวแม็กเนี้ยนะคะ จะมีความสวย ความสีเป็นดำด้านนะคะ ค่ะ เป็นไซส์ของรถเก๋งเลยนะคะ สิบห้า สี่รูร้อยนะคะ ประกอบคู่ยาง BLACKHAWK นะคะ ยางก็จะมีเนื้อยางสูตรพัฒนา เพิ่มอายุการใช้งานและช่วยประหยัดน้ำมันอย่างดีเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบแบบใส เรียบเรียบ เรียบเรียบเงียบเงียบ หนูแนะนำเลยค่ะ BLACKHAWK ค่ะ อ่า แม็กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลายประมาณนี้เลย อันนี้ประกอบส่งต่างจังหวัดของลูกค้านะคะ อ่า ส่งต่างจังหวัดนะคะ ก็มีจัดส่ง มีจัดส่งแบบปลายทางนะคะ ต่างจังหวัดประกอบใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก็คือสามารถใส่เองได้ที่บ้านเลย พร้อมของแถมครบๆค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวผู้ทิ้งเบอร์โทรไว้